นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องกระโพโซลาร์เซลล์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ กับผมนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ชาวโซลาร์เซลล์นะครับ มาบอกนะครับ วิธีการต่อนะครับ ต่อไฟนะครับ ของเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เป็นมอเตอร์นะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ Universal นะครับ มอเตอร์ Universal นะครับ โวลต์ 230 ถึง 400 โวลต์นะครับ อิเล็กโทรลักของอิเล็กโทรลักนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสายไฟเลยนะครับ มา ก่อนอื่นต้องดูนี่นะครับ ไล่สายก่อนนะครับ สายที่จะใช้จะมีอยู่ 4 เส้นนะครับ 4 เส้นพี่น้องนะครับ 4 เส้นนะครับ สายที่จะใช้นะครับ ตัวนี้เป็นของอิเล็กโทรลักนะครับ พี่น้อง นี่จะไล่สายนะครับ ตัวนี้นะครับ สีขาวนี่ครับ สีขาว2เส้นนี้ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้นะครับ จะใช้จะเหลือนะครับ ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ จะเหลือ 1 2 3 4 5 นะครับ จากนั้นเรามาไล่ดูนะครับว่านะครับ ตัวที่จะใช้จะมีนะครับ แปลงถ่านนะครับ สายแปลงถ่าน เราไล่ไปเลยนะครับ สายแปลงถ่านนี้สายสีดำนะครับ สีดำคือตัวนี้นะครับ สีดำคือตัวนี้นะครับพี่น้องแปลงถ่านตัวหนึ่งนะครับ แปลงถ่านตัวหนึ่งนะครับ แล้วจะมีนะครับ มัดข้าวต้มนะครับ มัดข้าวต้ม มัดข้าวต้มคืออยู่ข้างในนะครับ มัดข้าวต้มจะมีสีฟ้านะครับ สีฟ้า สีแดง สีชมพูนะครับ สีฟ้า สีแดง สีชมพู สีดำนี่สีดำ สีเทานี้นะครับ จะเป็นแปลงถ่านนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็สีเทานะครับ พี่น้องนะ นี่สีเทานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าต่อยังไงนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไล่ก่อนนะครับ ชุดมัดข้าวต้มตัวหนึ่ง กับแปรงถ่านตัวหนึ่งนะครับเราเอาสีชมพู นะครับสีชมพูกับสีดำต่อเข้าหากันนะครับ <coughs> ดูดีๆนะครับพี่น้อง ช่องสีชมพูกับสีดำนะครับ นี่อยู่ช่องไหน เราเอาแจ็คอย่างนี้นะเสียบนะครับ เสียบเข้าไปในช่องนี้เลยนะครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปให้แน่นนะแล้วก็ย้ำสายเข้าหากันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ชมพูกับดำนะครับ จำเข้าหากันนะครับ จากนั้นนะครับ สีขาวในสองเส้นไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวตัดไปจากนั้นเหลือ3เส้นนะครับ1 2 3นะครับ จากนั้นเหลือ3เส้น เรานะครับจะเอาเส้นที่นะครับ แปรงถ่านนะครับ กับมัดข้าวต้มนะครับ แปรงถ่านอีกอันนึงนะครับมันเหลือแปรงถ่านอีกอันนึงนะครับกับชุดมัดข้าวต้มนะครับคือสีฟ้า นะครับ แล้วก็สีเทานะครับเรามาต่อดูนะครับ พยายามนะครับทำหางปลาอย่างนี้นะครับหรือว่าแจ็คอย่างนี้นะครับเพื่อ ไม่ให้ขั้ว spark กันนะครับ เราโตดูนะครับ สีฟ้านะครับสีฟ้าคือช่องหนึ่งนะครับ นะครับ นะ ฟ้าชื่อช่องหนึ่ง นะครับแล้วก็ใส่ แปรงถ่านอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ เราลองมาต่อไฟนะครับนี่ไฟคือแผง นะครับ แผงเล็กนะครับเดี๋ยววัดดูไฟมีไฟมากี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดไฟนะครับว่า ไฟแผงเล็ก ที่ใช้ทดสอบนะครับกับมอเตอร์นี้มากี่โวลต์นะครับ ปรับโวลต์ไปที่ กระแสตรงนะครับ20ครับแดงบวกดำลบ นะครับ ไฟมาอยู่ที่นะครับ 6.5 นะครับ6โวลต์นะครับ 6.50 โวลต์6โวลต์นะครับ6โวลต์ไม่ถึง7โวลต์นะครับมา ถ้าไม่เชื่อว่ามีไฟนะครับเดี๋ยวลอง spark ให้ดูนะครับพี่น้อง นี่เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ นะครับ ไฟมีนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ต่อนะครับ กับเจ้ามอเตอร์ นะครับ มหัศจรรย์นี้ว่าจะหมุนไหมนะครับ นะครับ เดี๋ยวติดให้พี่น้องดูนะครับ นะครับขั้วไหนก็ได้นะครับ จี้เข้าไปเลย นะครับ นี่นะครับคือไฟ 6 โวลต์นะครับ ก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ ถ้าไฟ 12 โวลต์ก็จะหมุนแรงกว่านี้นะครับ 24 โวลต์ก็หมุนแรงกว่านี้นะครับ 40 โวลต์ก็หมุนแรงกว่านี้นะครับพี่น้อง นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบนะครับคลิปการจำสายไฟนะครับ ของเจ้ามอเตอร์ Universal หรือว่ามอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีข้อปรึกษานะครับ สามารถโทรปรึกษาได้ที่ 085 นะครับ 4955064 นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ